กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้องสบายดีสุหมองสุบอนเนาะอืมมื้อเช้านี้ค่ะไก่ขอโทษอ่านำท่านผู้ชมหลายๆเด้อไก่บ่ได้ไปเอ่อขึ้นบ้านบ่าวจอยเนาะก็คือไก่ไปไปเวียกเนาะของไก่ไปตั้งแต่ตีห้าเนาะไปตั้งแต่ตีห้าเนาะไก่ก็เพิ่งมาฮอดเฮือนเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงเนาะสิบเอ็ดโมงปลายหรือว่าสิบเอ็ดโมงกว่าเนาะเกือบเที่ยงกลางวันเนาะพี่น้องแต่มื้อเช้านี่ก็มีสาวนางไปเนาะแล้วก็ส่วนอีเม่เนาะเอ่อส่วนอีเม่ก็บ่ได้ไปเพราะว่าอีเม่ก็ย่อพาข้าวย่อพาข้าวพาน้ำให้คนในเฮือนเฮาคือกันเนาะย่อพาข้าวพาน้ำให้คนในเฮือนเฮาเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องก็คืออีเม่เพิ่นก็ยกยกร้านค้าขึ้นอีกเนาะยกร้านค้าขึ้นอีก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 หม้องหนึ่งเนาะคือแบบหม้องหม้องลวกเส้นหรือว่าหม้องเฮือนครัวเนาะหม้องนั้นส่วนหน้าบ้านนี่เอาสิให้ลูกค้านั่งเนาะหน้าบ้านหม้องนี้เดี๋ยวสิพาเอ่อพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเนาะรับชมกันเลยเนาะขอโทษขออภัยเด้อถ้าผิดพลาดประการใดก็ไก่ไปจำเป็นเลยเนาะมื้อเช้านี้ไก่เพิ่นมาหาเนาะคือแบบว่าเพิ่นมาหาไก่ก็ต้องได้ไปเพราะว่าเพิ่นมาเอิ้นเอาแต่เช้าพู้นแล้วที่นี่ตอนไก่เดือดร้อนเนาะเพิ่นนั่นแหละเป็นคนแก้ไขไก่เนาะไก่ก็เลยแบบถิ้มเพิ่นบ่ได้ถ้าเพิ่นมาหาเนาะขอโทษขออภัยหลายเนาะถ้าไก่เฮ็ดหยังผิดพลาดไปก็ขอขอบขอโทษหลายๆเนาะที่ขอโทษจากใจเลยเด้อพี่น้องเด้อไปพาพี่น้องไปเบิ่งร้านค้าอีเมเนาะเพิ่นยกมื้อเช้านี้อันเด้อพี่น้องอันนี้สีหน้าเนาะพี่น้องสีหน้าสิขึ้นหม้องนี้สิติดหม้องนี้เนาะพี่น้องนี่สีหน้า
ลบนี่เดี๋ยวนี้แล้วแล้วหน่อย
แล้วก็สังกะสีเป็นสีนี้เนาะพี่น้องไก่สิให้มันเป็นหลายๆสีนะพี่น้อง <laughs> แบบคนแนมมากเออแบบอ่าเจ็ดสีไปเลยคือเป็นเพื่อนบ่าวไก่แหละเพื่อนเจ็ดสีนี่
ครบอาทิตย์เหรอ
<laughs>
นี่ครบอาทิตย์
เออ ขาดแต่ลบพี่น้องเอ้ยลบมองนี่เลยนี่มองกลางนี่พี่น้อง
มันยังลบลี่อยู่ในเมืองหวะ
เออยังยัง ยังบ่ได้ลบพี่น้อง
ลบลี่อยู่สองวะ เข้ามาลบ
นี่พี่น้อง เสาตูบเนาะสิย่อขึ้นใหม่เนาะ
ห้านค่าห้านค่า
หานค่าของพ่อแม่เนาะ
งบบ่มีก็เลยได้แค่นี้ซะก่อน
อืม
บอก เอฟ ซี ได้งบงบบ่พร้อม
นี่พี่น้องก็มี อ่าประชาชนเนาะพี่น้องญาติๆกันแหละมายกมาย่อซอยเนาะ ก็แต่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ เพราะว่าเท่านางเพิ่นก็ไปเพื่อนบ่จอย ส่วนไก่ก็ไปเรื่องของไก่เนาะแล้วก็บ่ได้ถ่าย มีแค่สองช่องในเรือนนี่นะ แล้วก็ บ่ได้มีผู้ใดมาถ่ายเลย มื้อเช้านี่ก็ จะกินข้าวกันยังไก่ไปแต่ตีห้า เอ๋ออ้าย กินข้าวยังเช้านี่
ต้มไก่
ต้มไก่
ย่อย่อเช้าควันกับเพิ่นต้มไก่เด้
อ๋อ เดี๋ยวจะสั่งไปแล้วพี่น้องนะ
เออ
ยังงมอยู่กับหินเจียหินเจียเพ่บ่เลยได้บ่ฮู้
เครื่องมือเครื่องมือสวัสดิ์สวรรค์
เออสวรรค์เนาะบ่หินเจีย
โตเก่งเลยเนี่ยขาดหมอนี่ แล้วย้อนหมอนี่แล้วเนี่ย
บ่
เป็นห่อนที่หมุนเลยของเราแตกไปเลยลูกปืน
อืม
บังคับลาย มันแดดตัวเองตัวเองคุมเองเด้ สาเหตุยังสาเหตุบังคับเครื่องเกิน
เออ
เพราะว่าตามสภาพมันแดดมันห่อน
เออเป็นอันนี้นะซั่นเฮา
เครื่องอะไรมัน
หาก็เห็นนี่ตอนม้าง
เออตอนนั้นว่า
มันกอตัวนี้เนาะให้หมุน
แม่ เบิด กันใช้เนาะถ่านเบิด โอ้จิเป่าถ่านเดี๋ยวก็เมื่อเห็นเตาซะก่อน
<laughs> มันคนละฐานแล้วมั้ง
มันขาดถ่านย้อนนี้ย้อนเตามันนี่แหละ
จักเพิ่นสิเฮ็ดทรงได้เนี่ย ว่า สลบลงเลย
บ่เป็นเป็นคือแบบเป็นคือแบบนี้แหละ
เป็นแบบนั้นเลยบ่
เออ เพราะว่าหางลิ้นมันจะตกมาใส่กันนี่มันจะบ่มีน้ำนี่เขาจะใส่หางลิ้นเลย
เออ เออ
น้ำคือจะจะตกทางหลังบ่คือจะเอาตกทางหน้าก็แล้วแต่ทาง
เออคันตกทางนี้เนาะตกทางมันเป็นไปบ่ได้ดิ
เออ ต้องเอาหางมาตรงตักให้น้ำ
เออ
เสมอกันเลย
นี่พี่น้อง อืมพี่น้อง ส่วนเอ่อคนที่ไปด่าไก่เนาะในคอมเมนต์ช่องนั่นช่องนี้เนาะตอนนี้ไก่ปล่อยไว้ก่อนเด้อไก่บอกไว้ก่อน เดี๋ยวไก่สิแคปรายชื่อไว้เนาะสิแคปรายชื่อไว้ แต่ละชื่อแต่ละชื่อเนาะเดี๋ยวถึงเวลานั้นไก่สิระเบิดอย่าว่ากันเด้อสำหรับคนที่มามักด่าไก่
เฮ้ยมันต้องไปฝั่งนี้เนาะ
ไก่ด่าคืนอย่าว่ากันเด้อ
มันถือพังนี่เขาต้องเอาส่วนนี้
เพราะว่าเฮาบ่อยากเป็นคนขี้โกงเนาะเขาด่ามาเฮาก็ต้องด่ากลับนะถ้าเพิ่นดีมาเฮาก็ต้องดีกลับ
ทางไหนทางยาวทางนี้ทางสั้น
อันนี้คือแฟร์ๆเด้อพี่น้อง
แม่นเราเอาหนีกันยาว
สร้างเงียบหยังแม่นแต่ว่า
นะ
แม่นแต่ว่าข่อยเว้าอะ
โดยโดยโดย
บ่โกงเนาะ
โดย
ด่ามาก็ต้องด่ากลับ
พอเขาบ่เป็นคนด่าก่อน
เออเฮาบ่ได้เป็นคนด่าก่อน
อันเขาด่าก่อนคือว่าเขาผิด
เอาด่าก่อนเขาก็ยอมให้ด่าครับ
เออ
คะแนนจะด่าแรงบ่
จักแรงบ่แรง
แต่ถ้าด่าเขาก่อนเขาก็ต้องยอมให้เขาด่าครับ
เออเฮาด่าคืนแล้วจักสิแรงบ่แรงเฮาก็บ่รู้
ถึงนี้
สบายดีพี่น้อง
ตัดทีเดียวเลย
อะไรจะได้เล่นน่ะ
เท่านั้นแหละขีดแล้ว
ตัวนี้ได้เนาะ
ใช่บอก
ตัวขีดไว้
เดี๋ยวเอาก็ตัดทีเดียวหัวมันคือสีเสมอเนี่ยตัดมาเดียวเนาะ
อืม
แต่มันแยกแทนได้บานนี้เอาตัดเราจับเด้อเขาจะเป็นคนตัด
เรื่องคนที่สร้างเฮาเนาะผ่านไปเนาะเฮาบ่เว้าแล้วบัดนี้เฮาสิเว้าถึงแต่เฮาสิขอบใจแล้วก็อวยพรอวยชัยเนาะคนที่ให้กำลังใจเฮาและก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีเนาะขอให้ท่านผู้ใหญ่เนาะที่คอยให้กำลังใจสนับสนุนเฮาจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงอ่าแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อสิ่งใดอันประเสริฐเนาะเขาขอให้เขามาอยู่สู่ครอบครัวท่านแล้วก็ชีวิตท่านเนาะส่วนร้านค้าร้านนี้เนาะมันคือสิได้มากเนาะพี่น้องเพราะว่าถ้าหน้าฝนน้ำมันสิไหลเด้อพี่น้องเพราะว่ามันค่อยเข้ามาในร้านพี่น้องทางนี้สูงเนาะเพราะว่าไก่คูนดินขึ้นนะ
บ่นะเทียบเลยนะบ่ต้อง
นั่ง ปั่นน้ำกินนะ เอาโอนติน
สบายดีพี่น้อง
มื้อเช้านี่คนหลายอยู่ไปขึ้นว่าเพื่อนบ่จอย
โอ้โหมีสองงานเลยคนเล็บหลาย
สองงานบ่ อืมมีสองเฮือนพี่น้องเอ้ย ขึ้นเฮือนมื้อนี้นะสองเฮือน แล้วก็สามเฮือนเฮือนเฮาแต่บ่ได้ขึ้นเฮือนเฮานังย่อ หากันย่อเพราะว่าเป็นมื้องามยามดีเนาะ ก็เลยมันก็เลยพร้อมกันเนาะทุกคนก็ อ่า อยากได้มื้องามยามดีเนาะก็เลยเอาพร้อมกัน
อันนั้นดังเลยครับ
เด้พี่น้อง สิเอาขึ้นนี่เลย ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องว่าสิงามปานใดว่าสิงามส่ำใด น่าสิน่าสิงามกว่าน้องแม็กอยู่ น้องนี่
สบายดีพี่น้อง
มีคนคอมเมนต์มาว่าน้องแม็กอ่าคือจ่อยแท้ซะ สิไปไส ไปเอางัว อ๋อน้องแม็กไปเอางัวพี่น้อง
เพราะว่ามันพอดี เอาพ่อพ่อพ่อ
มาไสโซ
แต่แนวก็ใส่คอแต่ว่าเอาพอดีแบบวันนั้น
ฮะ เล่นเกมโอ้ คัก เดี๋ยวฮอดยามหน้าบ่ได้เล่นเนาะ เออเออ เออ
ว่ายไม่คือเก๋ฮะ อันไว้เด้อเอามืออยู่ไว้
แทงมันอยู่ตรงนี้ครับ
บ่บ่ฉีกได้หนึ่ง สองเส้นบอกเอาโอเครับเด้อ
อัน
คือมาไกลเติบได้ว่ะ
สร้างคนหนึ่งไม่ใช่เกาะ
เป็นหลับงานตอนขึ้นโค้งใหม่
อยู่ไส
อย่าได้อยู่กับบริเวณเฮาเก่ามีเฮาเฮ็ดคือเก่า
เออโดยโดย
เฮาต้องตัดเฮาต้องยิงเองอีกเก่า
อืม
ก็ บ่ได้เป็นหยังแล้วเฮาก็บ่ได้ไปแยกเราก็ยังอยู่คือเก่าสามคนเก่า
เออ เออ
บ่ได้แบ่งแยก ต่างแต่ว่า แบ่งเวลา
แบ่งทางกันหาเงิน แบ่งทางกันไป
เอาเอาเขาเจ้ามีงานเขาเจ้ามีอยู่
อืม
ต่างคนต่างให้โอกาสกัน เพราะเอ้ยมัน เฮาเฮาเฮาสิมีวิธีไปตีกว่านี้บ่ได้
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ทุกท่านเนาะ อ่าที่คอยให้กำลังใจและหวังดีกับไก่เนาะให้ทุกท่านนั้นอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ไปไสมาไสก็เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องสุขุสุคน กราบสบายดีพี่น้อง
อ่าขอบใจหลายๆโอ้ยิ่งอยู่ยิ่งเกรงใจเลยเนาะระระดับผู้รับเหมาเลยเนี่ย
โอ้ย
อ๋อ
เอารถบ่ต้องเกรงใจสามเอ็มร้อยสิ
โอเคโอเคขอบใจขอบใจ
เออ
โอ้ยกะเกรงใจแล้วว่ะ มันบวก
เฮาก็เกรงใจเจ้าคือกันแหละ
มันบวกเข้าไปหลายมื้อนี่ ว่านี่ก็ล่างหลังคาเนาะลบหมดแล้วเบิดเบียร์ยังไงเฮาจะลงโหลดโหลดเท่าที่ใช่มันนี่นาวะ
<laughs> กันเองโลดอ้ายบ่เป็นหยังดอก เฮาก็ขอบใจเจ้าคือกันแหละ ที่อุตส่าห์มาเฮ็ดให้
เฮาก็เฮ็ด ตามหน้าที่แล้วเฮาจะได้เงินเฮาไปเลย